ครับก็ถ้าพูดถึงเรื่อง circular economy นะครับหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยถ้ามองภาพใหญ่ของของประเทศนะครับประเทศไทยเนี่ยก็มีนโยบายในการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับแพ็กรวมมากับเรื่อง bio economy นะครับ green economy แล้วก็ circular economy นะครับสำหรับเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ย รัฐบาลนะครับก็ได้ในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมก็มอบหมายให้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนเรื่อง circular economy ในภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วที่ผ่านมาเราก็ดำเนินการในเรื่องนี้มาประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับในแต่ละปีเนี่ยก็จะสรรงบประมาณในระดับที่เหมาะสมนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับที่ผ่านๆมาเนี่ยแต่ละปีก็มีผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการในเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนในภาพใหญ่ๆเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย รายนะครับก็สามารถลดต้นทุนลดของเสียสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทนะครับทีนี้ ใน การดำเนินการเนี่ยเราก็ได้ร่วมมือกับทาง MTEC นะครับในการขับเคลื่อนโดยการนำนักวิจัยนะครับเชิญชวนนักวิจัยต่างๆเนี่ยมาช่วยขับเคลื่อนแล้ววิจัยแล้วก็พัฒนาแล้วก็ต่อยอดในเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะครับในการส่งเสริมพัฒนาสถานประกอบการในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเพื่อนำแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนไปใช้ประโยชน์ครับ ต้องยอมรับว่าเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยถือว่า มีการขับเคลื่อนมาประมาณสักสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ในภาคอุตสาหกรรมไทยก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับมีสถานประกอบการหรือผู้ประกอบการที่ตระหนักเห็นความสำคัญแล้วก็นำเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนไปขับเคลื่อนเนี่ยไม่มากนักนะครับที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่ากรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่จะได้พยายามขับเคลื่อนนะครับปีนึงก็ได้ประมาณสักอย่างที่ผมเรียนไปหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยรายนะครับแต่ถ้าเทียบกับสถานประกอบการภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีอย่างน้อย หกหมื่น รายนะครับแล้วถ้ารวมไปถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยก็มีถึงสามล้านรายนะครับเราก็จะพยายามขยายผลนะครับนำเอากรณีศึกษา success case ผลสำเร็จต่างๆเนี่ยมาขยายผลทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยตระหนักแล้วก็นำแนวคิดนี้ไปใช้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจของผู้ประกอบการเองด้วยนะครับสามารถลดต้นทุนสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเก่งขึ้นนะครับช่วยดูแลเรื่องสังคมลดผลกระทบลดการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์นะครับแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ส่งต่อ สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมดีๆให้กับคนรุ่นต่อไปด้วยครับ ได้ครับก็คืออย่างที่ผมนำเรียนไปว่าที่ผ่านๆมาเราก็ทำปีประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย รายนะครับเราก็มีแผนที่จะขยายผลให้มากขึ้นอย่างน้อยก็ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน รายนะครับซึ่งเราคิดว่าถ้าคนส่วนใหญ่เริ่มเห็นประโยชน์แล้วมันจะขยายผลไปด้วยตัวเองนะครับคอนเซปต์ว่าเมื่อเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็จะทำตามลักษณะแบบนี้ครับเออมาตรการเชิงบังคับก็ต้องต้องดูในเรื่องกฎระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็ต้องมีหลายหน่วยงานซึ่งเมื่อเช้าก็ได้คุยกับทางผู้อำนวยการ MTEC นะครับว่าจะไปช่วยดูในเรื่องมาตรการในการส่งเสริมบังคับของหน่วยงานภาครัฐอย่างไรก็ดีก็ต้องดูให้เหมาะสมนะครับว่าการขับเคลื่อนจะใช้กลไกในการจูงใจหรือว่ากลไกในการบังคับให้สถานประกอบการเข้าร่วมครับ การลดของเสียต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็ก็พยายามขับเคลื่อนอยู่ครับแต่ว่าก็ต้องมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะภายในกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็ตามหรือว่าหน่วยงานอื่นๆนอกจากกระทรวงอุตสาหกรรมที่จะต้องร่วมกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ซึ่งจริงๆมีคณะกรรมการที่ขับเคลื่อนเรื่อง Bio Economy Green Economy แล้วก็ Circular Economy ในภาพรวมของประเทศอยู่แล้วด้วยครับผมผมคิดว่า หลักเกณฑ์หลักๆที่สำคัญในการเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็คือความตั้งใจ ของโดยเฉพาะตัวทางผู้บริหารนะครับว่ามีความตั้งใจที่จะผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ในส่วนของพนักงานก็ต้องมีทีมงานที่จะรับถ่ายทอดความรู้แล้วก็ตั้งใจทำอย่างจริงจังเพราะอย่างที่เมื่อสักครู่ทางทางอาจารย์ได้บอกว่าเราเราไม่ได้เราไม่ได้รับมาซื้อมาเราต้องพัฒนาจากตัวของเราเองซึ่งมันจะทำให้เกิดความยั่งยืนนะผมคิดว่าหลักหลักคือคือตั้งใจทำอย่างจริงจังผู้บริหารเห็นความสำคัญแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนพัฒนาตัวองค์กรของท่านไปเพื่อให้เรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนมันไปได้นะครับ กลไกของภาครัฐเนี่ยก็มีหลายส่วนที่ผมนำเรียนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ อาร์ แอนด์ ดี ทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มีศูนย์เทคโนโลยีรีไซเคิลอยู่ที่พระประแดงนะครับก็เป็นต้นแบบเป็นเหมือนกับ lab scale pilot scale ทดลองให้ผู้ประกอบการ นำคอนเซปต์เรื่อง circular economy ไปใช้เรามีการเนี่ยให้คำปรึกษาแนะนำสถานประกอบการต้นแบบอย่างที่ทำมาประมาณ สี่ห้า ปีนะครับเรามีการสัมมนาเผยแพร่ความรู้องค์ความรู้เรื่องนี้ในเรื่องต่างๆนะครับแล้วที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่อง ecosystem อย่างที่เมื่อสักครู่ท่านผอ MTEC พูดถึงว่าในเรื่องกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องจะมีมาตรการในการจูงใจหรือมาตรการในการกำกับดูแลหรือว่าบังคับต่างๆอย่างไรก็ต้องทำครบทั้งกระบวนการนะครับก็ในเรื่อง circular economy จริงๆมันเปิดกว้างได้ทุกอุตสาหกรรมและจริงๆไม่ใช่เฉพาะภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับภาคการค้าบริการต่างๆเนี่ยก็สามารถนำแนวแนวคิดในเรื่อง circular economy ไปปฏิบัติได้แต่ถ้าในมุมมองของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยหลักๆก็เราก็จะเน้นที่กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายกลุ่มอุตสาหกรรมพื้นฐานนะครับเรื่องเรื่องเหล็กเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าที่เราดำเนินโครงการนี้ก็ครอบคลุมทุกประเภทอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนว่าเรื่อง circular economy เนี่ยใช้ได้กับทุกอุตสาหกรรมมันเป็นหลักคิดวิธีคิดในการผลิตในการออกแบบในการประกอบกิจการครับ